สวัสดีครับ นะครับวันนี้เราจะไปซากเรือกันนะครับ อยู่กับไตบังบูครับผม อันนี้วันนี้เรามาหาเหยื่อก่อนนะครับ นี่นะครับ แวะสังหาลูกปลาก่อน บรรยากาศน้ำเช้านะครับ นี่นะครับ นี่เบมังนะไปแล้วหนึ่งตัวครับเช้าเช้า นี่นะวันนี้ผมมาแจมกับทีมงานนานาที่ยะลานะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้าทริปนี้เราจะไปไหนกันครับเบมัง
ซากเรือรบญี่ปุ่นครับ
ไปเล่นอะไรครับ
ไปรบกับปลาครับ
<laughs>
โอ้ไม่เสียงไอ้เหี้ย
เก็บคลิปแล้วนะว่า
เก็บคิวแล้ว
นี่นะครับกำลังหาลูกเหยื่อครับ นี่เบยีครับเบยี เบยีทริปนี้ไปไหนครับเบยี
ไปซากเรือรบครับ
ซากเรือรบนะนี่ปอครับปอ นี่นะครับ โดนสวนหรือยังอ่ะ
ไหนใครได้โดเอ้ยโดโด ปะโดโดฝรั่ง
อยู่ไหม อ่ะตอนนี้ได้ปลาครับ โอ้อีโต้
เอาไอ้เรือที่นี่ มาแล้วนี่ลาแล้วนี่
ซับอ่ะ โตกันไรเพลยังเลย ซ้ายนะไม่หยับหลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วางไป
โอ้ตั้งจังตั้งท้ายเลยเหรอ เนี่ยนี่ไปได้เลยว่ะ
ตัวแรกตัวแรก ตัวแรกเลยเหรอตัวแรกปลายนี้ใช่ไหม ปลากินไม่รู้เรื่อง มันกินจังหวะลงอ่ะ ไม่ใช่รู้เรื่องเมื่อกี้อยู่ๆปลาโดดเอายังไม่กินแล้ว
สวนเลยใช่ไหม
ไอ้โดดโดดที่ดงอะไรเยอะ
มัน เนี่ยติดปลาอยู่
เยอะตะกาบ่า ลงท้ายเดียว เยอะเลยแก้วอย่า
จริงดัก
Ito ito อ่าจิกจิก
ครับจิกครับจิกครับ ลงทุนเยอะ <laughs> นี่นะครับเรามาถึงหมายโลซินกันแล้วนะเกาะโลซินนะ นี่ครับคุณปู่ครับคุณปู่ <laughs> คุณปู่มาซากเรือนะไม่ออกทะเลปีงแล้ว
ซินแค่นี้เอง
เออแค่นี้เอง
เกาะโลซิน
นี่ปีงแล้วนะคุณปู่ไม่มานะพอรู้ว่ามาซากเรือนี่มาด้วยครับ นี่นะครับ นี่ครับไตยี ไตยีเทพาใช่ไหมครับ อ่านี่นะครับไตยีเทพา ใครจะลงเทพาติดต่อไตยีได้ครับผม นี่วันนี้ไตยีมาแจมด้วยนะครับ นี่นะหมู่เกาะโรซิน มีอยู่แค่นี้นะ เกาะร้อยล้านนะ <laughs> นี่นะบรรยากาศตอนนี้ก็เริ่มเฉาแล้วได้วันหนึ่ง <laughs> อ้าว ไปใครจิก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 
มงไหม ขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้ยใหญ่อยู่ ใหญ่ใหญ่ทำเลย
โอ้กุศลาด โอ้
เอาเอา
ตะโกตะโก
เกี่ยวปากเกี่ยวปากบ้างบ้างเกี่ยวปาก โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่นะครับตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าหาหลักแก๊ส อะไรนะมัง
กดกด
บงกฎ
กดกดได้
นี่นี่หน้าอะไรหน้าตานีเหรอ
หน้าปัตตานี
ไม่ใช่มั้ง ใช่ไหม
ปัตตานีนาราไม่แน่ใจปัตตานีนะปัตตานี
ปัตตานี นี่นะระยะ ระยะทางที่วิ่งมาก็น่าจะ เกือบเกือบร้อยไมล์นะ
ร้อยหกสิบไมล์
นี่ครับเดินทางกันประมาณเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับผม ยังไม่ถึงหมายกันเลย นี่ครับ
ไปไปน่าจะถึงไม่กะแล้ว
ดูหน้าตาแต่ละคนครับเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงชายแดนมาเลเลย
ไปถึงไม่กะแล้ว เรายังไม่ถึงหมายแล้วเลยเขาไปถึงนู่นแล้วเขาดีแล้ว
เออเพื่อนบินไปนู่นแล้วอเมริกาแล้ว
เราไม่ถึงอีก
เรายังไม่ถึงหมายกันเลยครับ <laughs> นี่นะ คนจัดทริปนะนั่งหัวเรือเลยครับ
จะทิพนอน กันกิโล รับประกันคนละโล
นี่นะตอนนี้เรามาถึงหลักแก๊สบงกฎนะฮะ นี่ครับพอนั่งหน้าเลยครับวันนี้พอ <laughs> นี่นะครับ พอทริปแจมกับเราภูเก็ตนะรอบก่อนนะ
เดี๋ยวรอบหน้าไปสมิลันต่อ
เออรอบหน้าไปเจอที่ซิมิลันนะ นี่รอบนี้ผมมาแจมกับทีมยะลานะครับ
อ๋อได้ไร
นี่นะบรรยากาศนะครับตอนนี้นอนกันจนเบื่อแล้ว <laughs> วิ่งมาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วครับ <laughs> ยังไม่ถึงหมายเลยครับ นี่ก็ไม่ใช่หมายเป้าหมายนะไม่ใช่นะ ทางผ่านนะ เมีย ดูฐานแม่มันตรงนู้นข้างหลัง นี่นะหลักแก๊สฝั่งหน้า ตานีใช่ไหมตรงนี้ นารา นารา หลักแก๊สฝั่งนารานะ ออกมาไกลมากครับผมหลักแก๊สนี่ว่าแล้วทำไมไม่มีเรือเลยครับ บงกฎใต้แปด หลักแก๊ส ตักบงกฎ <laughs>
เอานะครับเต้นเฉาะน้ำมันวันนี้เรามาล่อเล่นๆโยนทีเดียวสองเอาลูกเอ้า หนุกกันแล้ววันนี้หนุกกันแล้ว หนุกกันแล้วนะครับเต้นเฉาะเบียงขอลูกพี่ เอาลงไปเลยลงไปเลยลงมาทางบ้าน เอาลงลึกๆไปเลยมันจะลึกๆ
เอาละละ
ยกไปยกไปยกไปยกซ้ายยกขวายกเลย
ไม่ขึ้นขึ้นมาสูง อ่าตรงไหนตรงไหนเร็ว
อ่าด้านหน้าก็โดน
ไม่ร้อนอ่ะโอ้ข้างบน
เอาเลยตั้งบานตั้งบาน ไหนตรงไหนเลย ไหน กินไหม เอานะครับ โยนเต้นเจาะวันนี้ ตั้งบานตั้งบานนะครับลูกพี่เราจะวิ่งต่อเราแต่เดียว เอา เอานะครับปลาอะไรเนี่ยไหนตัวอ่อน อะไรนะปลาอะไรก็เรียก
ตัวนี้จะหลุดแล้วตัวนี้จะหลุดแล้ว
ว้าสองตัว ฮะ
บนอีกตัวนึง
ไหนข้างบนอ่ะ
โอ้
เอาหลังกายตัวหนึ่งเอา ลูกออกก่อนลงลง เอา กิมกิมกิมไม่เดียว ไหนละ กินแล้วกินแล้วเอาแล้วเอาตัวลงแล้วเอาแล้วดูเออ เอาโยนไปโยนไป ตั้งปานตั้งปาน
เออทางการบ่ทางการไม่เราหาปลาเก่ง
อ่าตั้งบานตั้งบานแป๊บนึง
เรากิน
เออ ตั้งบานตั้งบาน
หาปลาแกงหาปลาแกง
เตรียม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  กดลบเลยนะได้นะ
ทีเดียว
ดีนะครับวันนี้เราก็ทางผ่านนะครับทางผ่านเราไม่ตั้งใจที่มาตกเบ็ดตรงนี้นะครับทางผ่านหรอก ตอนนี้นะครับนี่เราจะไปต่อเรา
เดี๋ยวก็เล็ก
จะไปต่อเรานะครับอันนี้ก็ปลาอินทรี ได้เลยต้องสามตัว
ไหนตัว หืม
ใกล้อีก
อ่าทำไมเห็นเห็นตัวเอง ฮะ Pusing Pusing tak kena. Oh. <laughs> Oh. นี่เป็นตัวแรกใช่ไหม โอ้ย ตัวที่สอง สองโล โอ้ ไหน
เหี้ย Batu apa berak?
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลูกทัวไหมอ่ะ มองตาแดง มองตาแดง
ไก่แดงไก่แดง โอ้ โอ้ อืม ของตาแดง
ใช่เหรอ นี่นะครับยังไม่ได้นอนนะครับเบยี ยิกไม่แดกครับมาตกหน้าดินครับ
ขายสดเลย
ใบมังเปิดซิงแล้วนะ
กินเอาไปจริงแล้วอ่ะกินแล้วอ่ะ
<laughs> กินแล้ว
ไม่ได้
<laughs> มาลุ้นกันนะว่าเป็นอะไร
โอ้โหอีกยี่สิบกว่าเมตร
เพิ่มสปีดหน่อยนะรอบก่อนครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วครับโลกโบราณครับ
โอ้ย แย่แบบนี้แย่แย่แย่
หนักจากตัวครับ
<laughs>
ถึงขึ้นช้าแต่ก็ยังขึ้นครับ
เซงแล้วครับเซงแล้วครับเซงผมแล้ว อุตส่าห์วางยาแล้วยังเซงอีก
ไม่รอด
<laughs> เจ้
เจ๊
กลัวนักกัน เนี่ยน้ำลืมโยนน้อย
เออ
ๆมุมได้โลวะอยู่เดี๋ยว
ไม่จริงไม่ไม่ใช่วันนี้อ่ะปกติปลาเดินเหนือ น้ำนี่หลังเมื่อเรือที่เรา
นะ
ไม่หมดก็เป็น แต่ที่นี่มีเยอะ
ยึดปากอ่ะ เฮ้ยโอนใหม่
ดึงดึง
เฮ้ยโอนใหม่อยู่เท้ามาช่วยมั้งไหนยี่เออมันนั่นแหละยี่กับใจดำเนี่ย
ยกนี่อยู่ อยู่บ้านไว้ไหน
ลอกรุ่นนี้เหมือนของเมืองรุ่น <laughs> เอาไม่ขึ้น
ลูกมองตัวเท่าฝ่ามือครับ
มองอ่ะ
มอง
จอเนี้ยว่าล่ะเดียว
เจอเยอะวะ
นี่มันก็ยัง
ใหญ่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 ได้อยู่ตัวนี้มอง
ไปจอยจอย
ได้ไหม
ใหญ่อยู่
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยเนี่ยจอยจอยจอยที่
มองใหญ่อยู่ ใส่นี้ลูกแก้วไม่มีนะครับ
โอ้ยเล็กจัง <laughs> แต่ลูกแก้วไม่มี
ยังเอาขามันได้อยู่
จิกจิกจิก ฝากไปถ่ายด้วย
ตั้งจะเสีย ตั้งให้
เนี่ยเนี่ยถ่ายได้เลย
โอ้
ตัว
ฮึมฮึมฮึม
ย้อนดิย้อน
ย้อนกลางด้วยย้อนกลางเดียว
โอ้นี่ใหญ่นี่
ระวังลื่นเลย เต็มหัวเลย
ดึกๆมันทำงาน
จังเว้ย จัง
โอ้ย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  ชนเล่มั้ง
ไม่นั่นลูกลูกสาวลูกสาว
อ๋อใช่ มองมอง
พี่มันมาแล้ว แม่ยังไม่มาเลย
อันนี้ไม่ใช่มงตาแดงนี่มงมงตาดำ
ขึ้นมาได้
นี่มงมงตาดำนี่ เรียวเลยใช่ปะ แต่เลย
ระวังหน้าดินสายหน้าดินเนี่ย ไม่มีนะ
อ่าเล็กน้อยเล็กน้อย
มันพามาด้านนี้ ระวังระวังสายหน้าดิน
อ่า
ไม่ไม่เราอยู่ไกลๆมันอยู่ใกล้อ๋อ อะไรลูกวัว พาไม่ไกล มันติดเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมันติดติดซ้ายป่าวะ เดี๋ยว ว่าจับจับใหม่ดิจับใหม่ เดี๋ยวก่อนเออ อุ้ย
โอ
อุ้ย
้
เช็ดเช็ด จีน ไม่ได้เป็นนะ
โอ้
ทีละนิด
อ่ะยกลงยกยก ยก
อืมอืม
ยกถ่าย เออยก เรียบร้อยนะ
จะไป
เออ เออ
แบบมังเรานะครับ
โอ้เถียง
ตีสองนะครับของอีกวันหนึ่งครับ ตีสองของอีกวันหนึ่งครับนี่จิกได้ตัวแรก <laughs> นี่นะครับดูว่าจะอยู่หรือจะหลุด
หลุดหลุด
<laughs> ไหนอ่ะไม่เสียงเลย
ทำไมไม่เถียงวะปลาดอป่ะ
เออ
ปลาดอป่ะ
ปลาดอกินกลางคืนเลยเหรอ
เออดอไม่ ไม่เถียงเลย สายหวานหน่อยเปิดเบรกได้ให้มันหวานหน่อย
<laughs> หวานนะเดี๋ยวเข้ากองไง ปล่อยไปกี่เม็ดครับร้อยเม็ดได้ไหมครับ
เออประมาณร้อยเมตรครับน้ำมันแรงเชี่ยว
<laughs>
น้ำอ่อนแล้วพี่ต๊อบ ปลาตัวแรกครับคืนนี้
ปลาตัวแรกของค่ำคืนนี้นะจิกตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะ <laughs> จิกตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะครับผม นี่ตีสองแล้วนะครับตอนนี้เวลาตีสอง
อินซีหรือเปล่าอินซีอ่ะ
ตีสี่เลยเหรอ
โอ้อินซีอ่ะ
เสีย
หน้าอะไรมาเหรอ
อะ
ตีนึงกูมันดังว่าตีนึงเดียวเลยนึงกว่า
หน้ามันเริ่มย้อนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นมาแล้วตัวก็ไปยี่ตัว
ขึ้นมาแล้วเอาขึ้นมาแล้ว
มัน กินปลอมๆกันเลย ไม่มีแรงแล้ว
ยังอีกสิบเมตรนะ
จิกน้ำเปล่าทั้งวันไม่มีแรงแล้ว
ทีแรกว่าจะมาที่ตาโต ตาโตไม่อยู่
ก็เลยมาจิกน้ำเปล่า
โอ้ยโอ้ย โอ้
นี่ฮะนี่นี่ดอกเลย
ย เอาป่ะ อะไร
แล้ว
ได้ตาพอหรอ พอหรอ อ๋ออ๋อ
อะไรตัวเล็กจังอ่ะ
ไม่เปิดพิธีก่อน
เออระวังหลุด เกี่ยวแรงๆเลยเออ นี่นะครับปลาตัวแรกนะครับประมาณโล ประมาณโลง
เอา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  เอาเอาไปกดได้ป่ะ
อ๋อเว่เว่ละอ๋อเลยเว่ละ นี่เว่ละเว่ละ
แรงเว้ยมาแรงเว้ย นี่นะครับ
ของผมลูกทัวร์เหมือนเดิม
กินตีสองครับปลาที่นี่
ผมทัวร์เหมือนเดิม
โอ้โดนด้วยโดนด้วย คนที่สามครับ
โอ้ยโหดร้าย
อยู่บนแล้วครับอยู่บนอยู่บน
โหดร้าย
เออเริ่มกินจะได้มาจิกมั่ง <laughs> เอานะครับเอานะครับตอนนี้สมาชิกตื่นกันเกือบหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ มีได้ปะ เอาครับดูใครขึ้นก่อนนะครับ โอ้โหเถียงครับเถียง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  นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะบางบูมาเกี่ยวเองเลยนะครับ <laughs> อยากกี่กรัมอ่ะ แปดสิบ อยู่ไหม นู่นข้างบนนู่น หลุดแล้วอ่ะ มาไม่รู้สิ บังท็อปบังท็อปตื่นมาทำงานอีกแล้วบังท็อปได้นอนยี่สิบนาที
นั่นไงเห็นตัวแล้ว เห็นสีแล้วเห็นสีแล้ว ถั่วเหมือนเดิม
กินสิบตัวที่สองหมดแล้ว
โจซู
หมดแล้วหมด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 
โอ้ยหนักจังว่ะ
เอ้ย
เรียบร้อย
เอาละครับขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว
ได้รวมที่เรา
หลุดไปหนึ่งหลุดไปหนึ่ง
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ยังอีกสิบเมตรอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพนิ่งภาพ
หมุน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 
ตัวใหญ่เลยเมื่อกี้ลืมเมื่อกี้
ใหญ่กว่าเมื่อกี้ น่าจะมีไซส์ เพิ่มไซส์หน่อย
โลกว่าๆเอง
เพิ่มไซส์
เมื่อกี้โลโลนิดนึงนี่โลครึ่งเอา
เมื่อกี้โลสองมิลครับ
มาแล้วมาแล้วขาวมาแล้ว นี่นะครับบรรยากาศตอนหัวรุ่งนะครับ
ไม่ถึงว่ารุ่ง
ยังไม่ถึงที่นะ
ยังพอมีเวลา
ลุ้นปลาหน้าดินก่อนครับ กินห่างๆครับ
ออกไปออกไป เดี๋ยวแล้ว
กินนอกกินนอก
กินไกลอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแสง
ตัวนี้ตัวนี้
ชายไฟอ่ะ
อาคมอาคมที่ปาก
เอาเกียว
เดี๋ยวที่ไม่ถึงที่
เร็วเดี๋ยวเร็ว
หมดแรงแล้วคนตก
ทำไมไม่มั่ง ช้าจังอะไม่มั่งเอง
โอ้โดนลูกตาด้วยจัดนิดเดียวนะ
โอ้นิดเดียวนิดเดียวหวานหน่อยหวานหน่อย
มือรู้ละมือเปียก
ก็ดีนะ
มือรู้ละมือเปียก
หวานหน่อยหวานหน่อย
เฮ้ยตัวเท่ากันเบอร์
โอ้จะมีไซส์มีไซส์
ไปเดียวกันไปเดียวกัน
ระวังสายเปิดหน้ารอกเลย นี่นะครับดูคนเกี่ยวก่อนครับอายุ
โอ้ นั่นแหละที่มันหมดแรง
นี่ครับมีไซส์มีไซส์ครับ
ไซส์นี้ เมื่อกี้ test
ตาแดงตาแดง
เหมือนกันมือ
เมื่อกี้ test อยู่ไงตัวเล็ก
ไอ้ยาเสียงดังเสียงดัง
เพิ่มไซส์หน่อยเพิ่มไซส์
เสียงดัง ตัวที่สองของวันนี้ครับแบบมัง
โอ้ยอีนี่อยู่ที่ไหน ก็โดนที่นั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
มีใครอ่ะ เอส เอ็ม แอล ครับ ไซเบอร์
สานี่
รอเออ เออ ขึ้นมาเบิร์ดเออ
โอ้ย
เอาขึ้นมา
หืม
ไม่เห็นที่
นะ นะชอนเล่บอย
เห็นยังเห็นยังขาวขาวยังไหมเอ๊ะ
ละโอ แดง
นะดีเลยจ้ะ
Kena. Oh, kena perut lagi. ไม่แพ้
เออขอเพื่อ เออเอาไป เฮ้ย
โอ้ย
เล็ก
Waduh.
เออ
Ah ni ini pandai.
เอ้นี่ป้านนะ
Eh.
เอาของใครมาครับท่านผู้ชม กดข้างล่าง
ไม่เกี่ยวตอนไหนวะสายกู